อัปเดตล่าสุดเอรันดอร์สามารถมีอมตะของ skill สอง ได้ ล่าสุดทางเซิร์ฟเวอร์เบต้านะคะ มีการอัปเดตใหม่มากมายเลยหญิงนะคะ จะทยอยลงให้ว่ามีอะไรบ้างนะคะ อย่างตัวแรกนะคะเอรันดอร์ในส่วนเอรันดอร์จะโดนปรับที่ skill สอง นะคะขณะหมุนตัวจะทำการบล็อก damage ต่างๆ ที่อยู่ในระยะไม่สามารถบล็อกป้อมได้แบบนี้เลยนะคะ ทุกคนสังเกตนะ damage ป้อมเราจะโดนปกติแต่ถ้า damage มาจาก skill ตัวละครอื่นๆนะคะ หากเรากดตรงจังหวะ มันจะสามารถกันได้ทุกคนสังเกตนะเนี่ยเห็นปะหญิงกดกัน damage ทูเลนได้อย่างสบายเลย แต่ถ้าว่า damage ป้อมนะคะ เราไม่สามารถกันได้นะทุกคนนะจะสังเกตได้เลยว่า ไม่สามารถกันได้คือเขายกตัวอย่างคล้ายๆกับโลดีแลกนะคะแต่เอง skill นี้ แล้วมาในส่วนของน้องเทวนัทของเรานะคะ ก็โดน nerf เช่นเดียวกันนะคะ skill หนึ่งความเร็วโจมตีจาก สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปรับใหม่เป็น ยี่สิบห้าถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ความเสียหายกายภาพนะคะจาก หนึ่งร้อยถึงสองร้อยยี่สิบห้า บวก ศูนย์จุดสองห้า เอ ดี นะคะ ปรับใหม่เป็น เจ็ดสิบห้าถึงสองร้อยยี่สิบห้า บวก ศูนย์จุดสองห้า เอ ดี นะคะ ซึ่งก็บอกว่าความเร็วโจมตีลดลงต้นเกม ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนความเสียหายกายภาพลดลงต้นเกม ยี่สิบห้า นะคะ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ มาในส่วนของวอลไฮนะคะ โดน nerf ไม่เยอะนะคะ skill สอง cooldown จาก สิบถึงเจ็ด วินาทีปรับใหม่เป็น สิบถึงแปด วินาที โอ้โหแก อันนี้เขาเรียกว่า nerf แล้วเหรอเนี่ย มาในส่วน skill สามนะคะ โดน nerf ultimate เช่นเดียวกันนะคะ จาก cooldown สามสิบห้า สามสิบ ยี่สิบห้า ปรับใหม่เป็น สี่สิบ สามสิบห้า สามสิบ วินาทีนะคะ ก็เรียกได้ว่าลดลงไม่เยอะหรอกแก เอาดีๆนะ อันนี้คือ nerf แวนไม่ตรงจุดสำหรับหญิงยังมองว่าโหดเหมือนเดิม ในส่วนของเอนโซนะคะ จะโดนที่ skill สองนะคะ ลดความเสียหายที่ได้รับ สิบถึงยี่สิบ ปรับใหม่เป็น สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ลดลงไป ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ skill สาม เมื่อเราได้ kill หรือ assist นะคะ วิ่งไวขึ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียง หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เมื่อเราเอ่อ kill หรือว่า assist ได้นะคะ ก็จะโจมตีเร็วขึ้นแบบเอ่อบ้าคลั่งนะคะ จาก เจ็ดสิบห้า เหลือเพียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เรียกได้ว่าโอ้ลดลงเยอะมากนะคะ ก็น่าจะกลายเป็นคลิปถือโซ่กันไป ในส่วนของแม่นางเตียวเซียนนะคะ อัปเดตล่าสุดคือเพิ่มการ nerf นะ ไม่ใช่แบบลบการ nerf ออกไปนะคะ skill หนึ่งนะคะ cooldown เอ่อ late game ก็นานขึ้นวิหนึ่งประมาณนี้ค่ะ nerf นิดนึงแล้วก็ในส่วนของ skill ที่สามเช่นเดียวกัน skill ที่สามนะคะ โดน nerf จาก สามสิบห้า สามสิบสองจุดห้า สามสิบ วิปรับใหม่เป็น สี่สิบ สามสิบห้า แล้วก็ late game เท่าเดิมนะคะ สามสิบ วินาที ในส่วนของทาจินะคะ โดน buff ความสามารถนะคะ ความเสียหายจาก สี่เปอร์เซ็นต์ ปรับใหม่เป็น สองเปอร์เซ็นต์ บวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทุกๆพลังโจมตี หนึ่งร้อย แล้วก็ฟื้นฟู ห้า เอช พี ที่เสียไปนะคะ ปรับใหม่เป็นฟื้นฟู สองเปอร์เซ็นต์ Max เอช พี ก็คือเอ่อ เอช พี สูงสุดของตัวเราเองประมาณนั้นค่ะ แล้วก็เกราะเยอะขึ้นนะคะ จากเดิม สามร้อยยี่สิบห้า บวก สองจุดศูนย์ เอ ดี นะคะ ปรับใหม่เป็น ยี่สิบห้า Max เอช พี บวก สี่ เกราะต่อ หนึ่ง โบนัส เอ ดี แล้วก็เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่นะคะ แต่ละ stack ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปรับใหม่เป็น แป ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลบความสามารถออกนะคะ การโจมตีปกติหลังเปิดผนึกนะคะ จะไม่เพิ่มโล่อีกต่อไป แล้วก็เพิ่มความสามารถใหม่นะคะขณะปลดผนึกนะคะ จะเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ สามสิบ ประมาณนี้ ในส่วน skill หนึ่งนะคะ ความเสียหายกายภาพ damage ลดลงนะคะ จาก สองร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง ห้าร้อยห้าสิบ บวก ศูนย์จุดเก้า เอ ดี นะคะ ปรับใหม่เป็น สองร้อยห้าสิบ ถึง ห้าร้อย บวก หนึ่งจุดศูนย์ เอ ดี นะคะ เอ ดี บวกแต่ว่าเอ่อกายภาพหลักอะลดลง ว่าความเสียหายจริงแรงมากนะคะ จาก สี่ร้อยยี่สิบห้า ถึง เจ็ดร้อยห้าสิบ บวก สองจุดศูนย์ เอ ดี ปรับใหม่เป็น ห้าร้อย ถึง หนึ่งพัน บวก สองจุดศูนย์ เอ ดี โอ้โห ความเสียหายจริง skill หนึ่งแรงมาก แล้วก็ลบความสามารถออกนะคะ เพิ่มความเสียหายหลังการโจมตี ปกติเมื่อทำการเปิดผนึกประมาณนี้ ในส่วน skill สองนะคะ cooldown ลดลงจาก สิบห้า ถึง สิบ วินะคะ ปรับใหม่เป็น สิบสอง ถึง สิบ วินะคะ แล้วก็ลบออกการโจมตีหลังเปิดผนึกนะคะ จะลด cooldown skill นี้ลงก็คือไม่ได้แล้วนะคะ ไม่ลดแล้วจ้า ส่วน skill สามนะคะ cooldown จะลดลงนะคะ จาก หกสิบ ห้าสิบ สี่สิบ นะคะ ปรับใหม่เป็น ห้าสิบ สี่สิบห้า สี่สิบ วินะคะ late game ก็เท่าเดิมประมาณนี้เลยค่ะ ก็ถือว่า buff ดีขึ้นละกัน มาในส่วนของน้องวิปนะคะ skill หนึ่งนะคะเนี่ยจะเพิ่มเป็น หนึ่ง วินาทีนะคะ ตอนใช้เอ่อมันจะหนืดๆประมาณนั้นแหละส่วนการโจมตีนะคะ ก็จะเพิ่มขึ้นระยะจาก เจ็ดจุดสองห้า เมตร ปรับใหม่เป็น เจ็ดจุดเจ็ดห้า เมตร เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดห้า เอ็ม มาในส่วนความเสียหายกายภาพก็เพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันนะคะ จาก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ถึง สองร้อยห้าสิบ ปรับใหม่เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ ถึง สามร้อย และหากไม่ใช่เป้าหมายหลักจะได้รับความเสียหายเพียง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปรับใหม่เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของชาลอตนะคะ skill สอง โอ้โห buff นิดเดียวนะคะ ลด cooldown นิดเดียวจริงๆ และในส่วน skill สาม ความเสียหายกายภาพเพิ่มขึ้นนะคะ จาก หนึ่งร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบ บวก ศูนย์จุดเจ็ด เอ ดี นะคะ ปรับใหม่เป็น หนึ่งร้อยหกสิบ สองร้อยหกสิบ สามร้อยหกสิบ บวก ศูนย์จุดเจ็ดห้า เอ ดี ก็เพิ่มขึ้นทั้ง damage หลักแล้วก็ เอ ดี ที่บวกเข้ามา โอเคค่ะ การปรับสมดุลเซิร์ฟ beta test ก็จะมีประมาณนี้ หากหญิงแปลผิดพลาดประการใด ก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ และทุกคนชอบบ้างหรือเปล่า คอมเมนต์บอกกันได้จ้า